สวัสดีครับ รายการ Gold Insight ช่วงเย็นวันศุกร์ที่ 25 มกราคม โดยฝ่ายวิจัย Classic Gold Futures คาดการณ์ราคาทองคำในวันนี้จะแกว่งตัวสร้างฐาน โดยปัจจัยที่มีผลกระทบต่อราคาทองคำเป็นหลักก็คือเงินทุนไหลเข้าไทยและตลาดเกิดใหม่ทั่วโลกนะครับ ในขณะที่ค่าเงินยูโรค่อนข้างแข็ง แต่ว่าวันนี้เงินบาทเริ่มอ่อนค่าตีกลับ แต่ว่าเป็นลักษณะการดีดกลับระยะสั้นเท่านั้น โดยมองเศรษฐกิจฟื้นตลอดทั้งปีนี้และการคาดการณ์จากหลายสำนักทำให้คาดว่าค่าเงินในตลาดเกิดใหม่รวมทั้งประเทศไทยด้วยยังคงแข็งค่าต่อนะครับทำให้ซึ่งการคาดการณ์เศรษฐกิจที่ดีขึ้นทำให้ทองคำที่มองว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยถูกเทขายทำกำไรด้วย รวมทั้งการที่ไม่สามารถผ่านแนวต้านสำคัญทางจิตวิทยาที่ 1,700 เหรียญทำให้มีแรงเทขายซ้ำลงมาอีก โดยการยืนระดับที่ 1,660 เหรียญในคืนนี้ มีโอกาสที่จะดีดกลับไปในสัปดาห์หน้า ด้วยมุมมองระยะยาวตลอดทั้งปีที่เกิดจากเงินอัดฉีดกระตุ้นเศรษฐกิจจากทั่วโลกไม่ว่าจะเป็น QE หรือการอัดฉีดสภาพคล่องให้ธนาคารเนี่ยทั้งจาก ECB BOJ นะครับ แล้วก็แบงก์ชาติอังกฤษ รวมทั้ง QE ของเฟดด้วย สิ่งที่จะต้องติดตามในสัปดาห์หน้าจะมีการประชุมของเฟดนะครับ การประกาศอัตราดอกเบี้ยของเฟดแล้วก็การให้เงินสนับสนุนช่วยเหลือเพิ่มเติมนะครับ อีกงวดหนึ่งให้กับสเปน รวมทั้งอาจจะมีการให้เงินช่วยเหลือให้กับกรีซเพิ่มเติมตามที่สัญญากันไว้ด้วย แต่สุดสัปดาห์นี้จะมีการปิดการประชุมWorld Economic Forum ในวันอาทิตย์ ตัวเลขในคืนนี้นะครับ ช่วง 4 ทุ่มตรงมีตัวเลขตัวเดียวของสหรัฐก็คือยอดขายบ้านใหม่เดือนธันวา มาดูทางเทคนิคกันบ้าง สัญญาณกราฟราย 1 ชั่วโมงนะครับ ภาพกว้างๆ จะเห็นว่าเป็นการพยายาม break trend ขึ้นมาจากเส้นฟ้า ซึ่งซูมเข้ามาจะเป็นรูปนี้นะครับ ในขณะที่ยังไม่ลงไปทดสอบ 1,650 ซึ่งถือเป็นแนวรับสำคัญมากทำให้ในคืนนี้เราให้แนวรับไปที่ 1,660 และ 1,650 โดยดูที่ 1,660 เป็นหลักนะครับ การยืนระดับนี้ได้ในสัปดาห์หน้ามีโอกาสที่จะแกว่งตัวขึ้น เป็นการดีดกลับทางเทคนิค และมีโอกาสเกิดรูปแบบของ Triple Bottom ได้ ซึ่งสัญญาณ RSI ก็คือภาพด้านล่างนี้นะครับ เส้นมีการยกตัวสูงขึ้น เป็นการ set up เพื่อที่จะเตรียมดีดกลับ แต่ว่าโอกาสอ่อนตัวในคืนนี้ก็มี ทำให้เรามองว่ามีโอกาสที่ราคาทองคำจะแกว่งตัว sideway ในกรอบระหว่าง 1,660 ถึง 1,675 การเบรกด้านใดด้านหนึ่ง จะมีโอกาสที่จะบวกได้อีกประมาณ 10 เหรียญ หมายความว่าถ้าหลุด 1,660 ก็มีโอกาสที่จะลงมาทดสอบ 1,650 ได้ ซึ่งค่อนข้างแข็งแกร่งครับ สรุปแนวรับแนวต้านนะครับ ให้แนวต้านที่ 1,675 และ 1,685 ในคืนนี้ ส่วนแนวรับให้ที่ 1,660 และ 1,650 ครับ